เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ
สวัสดีครับเอกกี้ ซียูครับผม
ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าววันนี้นะครับ มีข่าวดีอีกแล้ว
อ้าว
โอ้ครับผม
ครับผม
นะฮะข่าวดี
นะครับ
ครับ
นะครับก็ เอ่อ เป็นข่าวดีที่ ดีมากเลย
ครับ
นะครับ
คือผมยังไม่รู้นะ
ผมก็ยังไม่รู้นะ เอ
<laughs> เออเอา
อ อ่ะก็แจ้งขอแจ้งข่าวดีนะฮะ
เอาดูก่อน นะครับผมครับ
ครับ
ก็ อ่าให้พี่บ่าวเป็นตัวแทนรับดีกว่า
อ่ะครับได้ได้ได้
อืมอืมอืม
อันนี้ อ่าคุณ FC ใจดี
ครับครับผม
นะครับ คุณเพ็ญศรี
ครับผม
นะครับ มอบเงินให้ หนึ่งพัน บาท
อ๋อ
แบ่งเป็นสองส่วน
โอ้ ครับ
ครับผม
ส่วนนี้ ขอเลี้ยงกับข้าวทีมช่าง
โอ
ที่ไปทำบ้านคุณแม่เลี้ยงเดี่ยววันนี้
้
ครับขอบคุณครับ
โอ้
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ผมครับ
ห้าร้อยบาท
ครับ
ครับผม
ครับผมครับผมครับ
นะครับ อ่ะ
ครับผม
เอาไว้กินด้วยกันตอน
ครับผม
ครับผมตอนเที่ยงเนาะ
เที่ยงซื้อซื้อกับข้าวตอน
ครับ
ครับผม
เที่ยงกินด้วยกัน
ครับ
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 ห้าร้อยบาทนะครับ
ก็ ขอบคุณนะครับผมคุณเป็นศรีนะครับผมที่
อ่ะ
ครับผม
มองเห็นเนาะการทำความดีของพวกเราเนาะ
ครับ
เรา
นะครับผมก็
มีแรงเนาะเราเรามีแรงแล้วก็มีกำลังใจแบบนี้
มีแรงมากผมว่า ใช่ ตอนแรกนึกนึกว่าโดดเดียว เอฟ ซี ตอนนี้รู้สึกว่า
อ่า
นะสู้
อืมอืม
สู้เลยเนาะมัน
ครับผมครับสู้
ใช่ครับ
มีกำลังใจเนาะ
ใช่นะครับผมใช่ใช่นะครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือ
อืม
อ่ะ
ผู้ดีใจนะผมผมดีใจมากเลย
<laughs> ก็ขอให้คุณเพ็ญศรีนะครับผมมีสุขภาพที่แข็งแรงนะเอฟซี
ครับผม
ทางครอบครัวด้วยนะครับผม
ครับ
ครับ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผม
อืม ครับ
ครับ
ครับ แค่นี้ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
อีก
อีกส่วนหนึ่ง
ดอก
อีกส่วนหนึ่งก็อีกห้าร้อย
อืม
ครับผมโอเค
บาท
อืม
อีกห้าร้อยบาทนี้
ครับ
ครับผม
นะครับ คุณเพ็ญศรีบอกให้เป็นค่าน้ำมันรถ
โอ
ในการ
อืม้เดินทาง
ครับผม
เดินทาง
ครับผมโอ้
ครับ
นะครับค่าค่าน้ำมันรถในการเดินทาง
นะครับ ครับ
ครับ
นะครับผมก็
นี่เลยครับผม
เติมคันนี้เดี๋ยวก็จะไปรับทุกคนไปทำงาน
ครับ
ครับผม
ด้วยกันเนาะ
ผมนะครับ
ครับ
นะ
ครับผมนะครับ
โอ้
เออไปรับไปส่งด้วยกันนะครับ
ครับ
อ่ะ
ก็
อีกเช่น
ดีใจ
ดีใจ
เคย
มากๆเลยที่ดีใจนะผมก็ขอขอบคุณนะ
ครับดีใจ ครับผม
คุณเพ็ญศรีมากๆที่เล็งเห็นความสำคัญ
ครับผมครับ
ครับ
แล้วก็ ที่เมตตาเนาะ
ครับ
พวกผมก็ขอให้ท่านนะได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับ
ครับผม
ครับผม
และขอให้ท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับ
สาธุ
ครับสาธุครับ
พวก
ครับผม
สาธุครับผมครับ
ผมก็ไม่มีมากนะมีแต่ทำความดีต่อไปนะครับผมตามที่เจตนารมณ์ของคุณเบซีแล้วก็
ใช่
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ครับผม
ใช่
ทำความดีให้
พวกเราก็สัญญาว่า
ครับผม
จะทำความดีแบบนี้ตลอดไป
ใช่นะครับ
ครับ
นะครับ
ก็สู้ต่อไปครับ
ทำมันมันมีกำลังใจนะ
มีมี
ใช่นะครับผม
นะ
มีครับมีปลื้มปลื้มเลยแหละ
นะมีกำลังใจ ปลื้มใจนะครับ
ครับผม
นะ
นะพวกเราก็จะทำความดีแบบนี้ตลอดไปในเอฟซี
ครับผม
นะครับอาจจะแบบมีผิดพลาดอาจจะพูดผิดพูด
อืม
ครับผม
ถูกนะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ครับ
ครับผม
นะครับแต่เราสัญญาว่าเราจะทำความดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ครับ
ครับ
นะก็
ก็ อ่ะ
เป็นไง
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับคุณเพ็ญศรี
ครับผม
ครับผม
นะครับที่นะครับเมตตาพวกเราแล้วก็รวมถึง
ครับผมครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ช่วย
ครับ
ครับ
ดูคลิปกด ไลค์กดแชร์นะครับดูคลิปให้พวกเรานะครับพวกเราก็ขอขอบคุณมากทุกท่านก็คือส่วนหนึ่งในการ
อ่า ครับผม ส่วนร่วมเนาะ
ครับผม
นะที่เมตตาพวกเราพวกเราก็
ทำความดีครับผม
ครับ
ขอขอบคุณมากๆครับจากใจพวกเราทั้งสามช่องครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
ับขอบคุณ
ครับผม
ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษก่อนไปเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
แล้วก็น้อมรับนะครับผม
อ่า
ครับ
นะ อ่า
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเนาะมีกำลังใจ
ครับผม เออ นี่
<laughs> สู้ต่อไป
โอ้ ครับสู้สู้ครับผมสู้
สู้ครับ
เออ ไม่ย่อท้อไม่ย่อถอย
อ่าไอ้นายไอ้นายคุยจำไอ้นายคุยกับผมตอนแรกบอกว่า
อ่า
อืม
ถึงแม้อยู่คนเดียวผมก็จะสู้ทำความดีนะ
อืม
อืม
เคยคุณเคยพูดไหม
ผมผมเคยพูดเอาไว้ว่า
นะ
อืม
ผมก็ฟังอย่างผมไม่ดอกผมฟังอย่างอ๋อ
เออ
อืม
ผมเนี่ยต่อให้
โอเค เออใครมีเออ
ไม่มีไม่มีใครไปกับผมก็ตามต่อให้
อืม
อืม
ผมเหลือคนเดียวในทีมก็ตามผมจะ
ครับ ผมก็จะทำ
อืม
ผมจะทำ
ครับ
เท่าที่ผมทำได้
ผมได้ยินอยู่ครับคำนี้นะครับผมโอเค
นะครับ เพราะฉะนั้นนะผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีวันนั้นหรอก
ครับผม
ครับผม
พวกผมผมคิดว่าพวกคุณก็น่าจะไปด้วยกันอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ช่างพงด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นก็นะเราก็ลุยไปด้วยกันนะครับ
ครับผม
นะโอเคนะ
ครับผม
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม
ครับ โอเคครับผมครับ
ก็เป็นข่าวดีนะครับผม
ครับ
ครับ
ก็
เป็นข่าวดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับทุก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คนสวัสดีครับผม
นะครับ ขอบคุณมากครับที่เมตตาพวกเราครับ สวัสดีครับผม